สวัสดีครับ วันนี้ GDevelop 5 อย่างง่ายจะมาพาทำการโหลดเกมนะครับเซฟเกมโหลดเกม ก็ก่อนอื่นก็ให้สร้างปุ่มมาครับสองปุ่ม ปุ่มโหลด ปุ่ม new นะครับ แล้วก็ text มาโหลด new แล้วจัดเป็นแบบนี้นะครับ แล้วไปดูที่ event นะครับ นี่ก็จะเป็นให้เช็คว่าเราคลิกหรือยัง ถ้าคลิก new ให้ไป scene ต่อไป คลิกโหลดไป scene ต่อไปที่โหลดไว้นะครับ เมื่อปล่อยเมาส์ซ้ายนะครับ ก็จะเป็นถ้า cursor อยู่ที่ new button ให้เซตค่าโหลดเป็น0นะฮะ แล้วไปโหลด scene 1มา หรือเงื่อนไขต่อไปเป็นเมื่อปล่อยเมาส์ซ้ายที่ load button ให้เปลี่ยนค่า variable ของโหลดเป็น 1 แล้วเปลี่ยน scene ไปที่ scene 1นะครับ นี่เรามาดู scene 1กันนะครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีตัวละคร 3 ตัว มีสกอร์ มีกดกลับกดเซฟ พอกดเซฟปุ๊บ แล้วกดกลับก็จะกลับไปหน้าแรก แล้วพอโหลดเกมมันจะกลับมาค้างไว้ที่เราทำต่อไว้นะครับ ก็ Object มีนี่ครับตัวละคร 3 ตัว ปุ่มเซฟ text ปุ่ม back high score แล้วก็ text back นะครับ ไปดู event กันนะครับ event ก็เมื่อเริ่ม scene มานะครับ ให้เปลี่ยน variable ของ high score เป็น 0 แล้วก็ modify text high score เป็น high score to string global variable นะวงเล็บ high score นะครับ ตรงนี้เซตค่าของ high score ให้เป็น 0 ไว้นะครับ ทีนี้ตรงนี้ถ้าเรากดจากหน้าแรกเป็นโหลดมา มันเซตค่าเป็น 1 มันจะโหลดตำแหน่งของตัวละครที่เราทำไว้นะฮะ สมมติตัวละครที่ 1 ของเราเนี่ย อยู่อย่างนี้ แล้วพอเราเริ่มไปปุ๊บมันอยู่ตรงนี้ แล้วเรากดโหลดมันก็จะกลับอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ ตรงตำแหน่ง 2ตำแหน่งนี้จะเป็นตัวที่ตรวจจำค่า x ค่าตำแหน่ง x และค่าตำแหน่ง y นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเซตให้ตัวละครนั้นอยู่ตรงค่าตามของ 2 ตัวนี้นะฮะส่วนนี้คือ high score ครับ ให้เซฟไว้ที่เซฟนะฮะ แล้วให้อ่าน high score จาก storage save นะฮะ มีค่าเท่ากับตัวแปร score เนี่ยตัวแปรจะมี 3 ตัวนะฮะ มี pos x pos y score เซตเป็น0เป็น0ไว้นะครับโอเคตรงนี้ก็คือปรับค่าตัวนี้ของ high score ให้เท่ากับ variable score นะครับ แล้วก็ modify text high score ให้เท่ากับ score ครับ ทีนี้ถ้าเรากด save ไม่ใช่ใครเซฟนะครับพวกนี้ กดเซฟปุ๊บ ให้เขียนตำแหน่งของตัวละครในจุดที่ x ลงไปที่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็เช่นกันครับตัว y ส่วนนี้เป็น save score ไว้นะครับ จะเก็บไว้ที่ high score นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเมื่อเรากดกลับก็จะกลับไปหน้าแรกของเรานะฮะ ปุ่ม character ก็จะเป็น อ๋อนี่ลืมบอกนะครับ เราจะ behavior ของ character ให้เป็น เดี๋ยวทำดูนะฮะ นี่นะครับเป็น draggable object นะครับกด apply นะฮะแล้วก็เราจะให้ตัวละครเรา3ตัวจับกันเป็นกลุ่มนะฮะ เราตั้งชื่อว่า character นะครับ ตรงนี้เป็นไม่ใช่ชื่อตัวละครครับ ตรงนี้เป็นชื่อของกลุ่ม object ของเรานะฮะ ส่วนนี้ก็คือใช้ลากตัวละครของเรานะครับ เมื่อเราคลิกที่ตัวละครของเราก็จะให้เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะฮะ นี่ก็ set high score ส่วนคลิปที่เคยผ่านๆมาครับ เราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ผิดนะฮะ ต้อง run หน้า main นะครับ นี่นะฮะ กด new game ปุ๊บ ตัวละครเบรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมจะลากมันอยู่มุม3มุมนะฮะ แล้วสกอร์ก็ขึ้นเห็นไหมครับ ทีนี้กด save ปุ๊บ กด back แล้วกด load เห็นไหมครับ มันจำอันเดิมไว้ หรือถ้าเรากด new ปุ๊บก็จะเริ่มใหม่เลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ